ชอจลบุญนะครับ ผมชอบฝีมือฝีไม้ลายมือดูดีกว่าวันนี้น่าจะสดใสแบเบอร์ สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับ อยู่กับผมอย่างเช่นเคยนะครับ สับศอกมวยไทยบายโอโคราชวันนี้นะครับศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับช่วงแรกถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่วงที่ สอง ก็ถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยด้วยนะครับอัปเดตข่าวสารมวยไทยอยู่ที่นั่นนะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ด้วย ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สับศอกมวยไทยนะครับข้อมูลรู้ก่อนใคร สอบถามที่แอดมินได้เลยบอกว่าโอโคราชแนะนำมานะครับแปดคู่เราคัดมาให้เล่นช่วงละสองตัวปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยวอย่างเช่นเคยนะฮะมวยรักมวยชอบตัวที่หนึ่งครับผมชอบไปที่เจ้าหยกเพชรชอจลบุญนะครับผมชอบฝีมือฝีไม้ลายมือดูดีกว่าวันนี้น่าจะสดใสแบเบอร์ปะทะเบอร์มวยดีกว่าโอ้โห ใสแจ๋วนะครับมวยรักมวยชอบตัวที่สองครับเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์เตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจดีปะทะเบอร์มวยดีกว่านะครับกล้าศึกนี่ก็สดมาเหมือนสดขยับขึ้นมาอีกนะครับแต่ผมมองดูกันหัวน้ำอดน้ำทนนี่เพชรเมืองกันจะดูดีกว่ามวยรักมวยชอบตัวที่สามครับธนพัฒน์พุ่มพันม่วงนะครับ ฝีมือสมอง ไอ คิว มวยดีกว่าจังหวะมวยดีกว่าผ่านเบอร์มวยดีกว่าแต่ไปปลายไม่ค่อยดีนะครับเข้าไปก่อนออกตัวบางทุนปิดท้ายมวยรักมวยชอบตัวที่สี่ครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเพื่อนผมเองครับ พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเคยชนะมาเก๋าเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธคมหนักแรงไม่ต้องกลัวเลยวันนี้ แว่นโคราชการันตีพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิม มวยเดี่ยวตัวเดียวเน้นๆวันนี้ศึกมวยไทยพันพันธมิตรนะครับเพชรเมืองกันชอห้าพยัคฆ์ครับเตะหนักต่อยแรงปะทะเบอร์มวยดีกว่าเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ